สวัสดีครับผมดวงดีศรีวิชัยนะครับ วันนี้แวะมาดื่มกาแฟ ที่ร้านบูดูนะครับ ซอยมิตรไมตรีซอยหก นะครับ อยู่แถวหนองจอกนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอาหารตามสั่งไว้บริการท่านด้วยท่านมีเวลาว่างมาดูมุมกาแฟนะครับแล้วก็มาพบกับบรรยากาศที่น่านั่งน่าถ่ายรูป ท่านมาแล้วรับรองว่าท่านจะติดใจนะครับวันนี้ผมดวงดีศรีวิชัยมาครั้งแรก มีความประทับใจมากก็เลยอยากจะบอกแฟนเพลงบอกทุกๆท่านที่ชอบดื่มกาแฟ แล้วก็มีมุมกาแฟที่อร่อยและก็บรรยากาศที่สดชื่น ท่านแวะมาที่ร้านบูดูมิตรไมตรีซอยหก หนองจอกนะครับเข้ามาในซอยประมาณสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือแล้วท่านจะพบกับบรรยากาศที่สุดยอด กาแฟอร่อยอาหารราคาเป็นพิเศษท่านแวะมานะครับ
ทำใจแชทไลน์หาเด็กวัน
กำลังจะพาท่านไปชม บรรยากาศที่ร้านบูดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมที่ สวยนะครับถ่ายรูปได้ได้ดีมากเลยนะครับ ท่านที่ชอบถ่ายรูปมีเพื่อนจะมาถ่ายรูปจะมา เอ่อรีแลกซ์ก็เชิญได้นะครับ
กฎหมายเมืองไทยระบุเอาไว้ถ้าใครทำผิดโทษประหารชีวิต
นะครับท่านได้ชมบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ
ต้องมีความผิด
ดวงดีศรีวิชัยมาวันนี้บรรยากาศดีจริงหรือเปล่าน่าเที่ยวไหมน่ามานั่งไหมก็อยากจะให้ท่านชมนะครับ
ถ้าโดนจับติดชีวิตเสียต้องตายกับตายไม่มีอุทธรณ์
นะครับนี่คือเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งนะครับที่ ที่ร้านบูดู มุมกาแฟที่สุดยอดนะครับบรรยากาศ นั่งได้ทุกมุมนะฮะท่านสั่งกาแฟแล้วมันนั่งได้ทุกมุมเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ท่านมาแล้วท่านเดินชมได้สบายมากเพราะว่าทางร้านบูดูเนี่ยให้ท่านสามารถนั่งเดินชมถ่ายภาพได้ทุกสถานที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมกาแฟให้ท่านเห็นมุมกาแฟว่าน่านั่งน่าทานยังไงนะครับน่าดื่มกาแฟยังไงบ้างเดี๋ยวไปที่มุมกาแฟกันนะครับ นะครับที่ที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่ามีมุมกาแฟ แล้วมีน้องๆที่บริการเป็นกันเองนะครับแต่ท่านมาดื่มกาแฟแล้วกาแฟแล้วท่านจะประทับใจเพราะว่าการให้บริการเนี่ย ถือว่าท่านที่มา ใช้บริการนั่นคือผู้มีพระคุณกับทางร้าน ผมเองมาวันแรกมีความประทับใจ ก็เลยมาให้ท่านได้ดู ท่านจะได้มีโอกาสช่วงโควิด มาชานเมืองที่ไม่แออัดด้วยบุคคลนะครับ ตอนนี้เป็นที่โล่งอากาศปลอดโปร่งนะครับ คนก็ไม่จอแจ เรา ให้ดูบรรยากาศ แบบมาแบบ แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ บรรยากาศโล่งแล้วก็บรรยากาศดีๆมากๆนะครับพื้นที่มุมกาแฟ ของร้านบูดูนะครับ นะครับ นี่อีกมุมหนึ่งของร้านบูดูนะครับ ซึ่งมีทั้งมุมกาแฟ มีทั้งมุมอาหารตามสั่งที่ราคาเป็นกันเอง แล้วก็มีบรรยากาศที่ท่านสามารถที่เดินไปและถ่ายรูปพาครอบครัวมานะครับ มาดูนี่มีเป็ดด้วยนะครับ มีปลาให้ชมนะครับนี่มีเป็ดมีปลาให้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ ก็สามารถเดินออกไปและถ่ายรูปเด็กๆคงจะชอบนะครับ ก็จะให้ลูกๆหลานๆพาครอบครัวมา แล้วก็เว้นระยะห่างสองเมตร ในการที่เดินนี่คือบรรยากาศที่โล่งๆไม่แออัดนะครับชานเมือง นะครับ ก็ท่านมีเวลามานะครับ นี่คือสถานที่ ที่ท่านมาแล้วสามารถที่ถ่ายรูปได้หมดเลยนะฮะพาครอบครัวมา ช่วงที่ท่าน สะดวกพาครอบครัวมา มาถ่ายรูป เพื่อทำให้จิตใจได้สดชื่นขึ้นนะครับแวะมาที่ร้านบูดูมุมกาแฟที่สุดยอดและก็ถ่ายรูปได้ดี และก็สิ่งสำคัญบรรยากาศไม่แออัด ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพ เพราะว่าระยะห่างมีเยอะมากนะครับ
ไทยพอเคลียร์ได้นะ กฎเมียที่ว่าหนักกว่าโดนคุกตาราง ไม่ฟังเหตุผลอมพระมาพ้นก็ไม่มีทางฉบับที่เมียยกร่างผมหนักใจจังกฎของคุณเมียกฎหมายเมืองไทยระบุเอาไว้ถ้าใครทำผิดโทษประหารชีวิต ต้องมีความผิดไม่มีทางเคลียร์คิดไปใจหายแอบมีกิ๊กไว้คอยนอกใจเมียถ้าโดนจับติดชีวิตเสียต้องตายกับตายไม่มีอุทธรณ์
นี่มุมหนึ่งนะครับของ ร้านกาแฟบูดู แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับ ราคานั้นย่อมเยา ท่านมาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวัง นะครับก็ให้ให้ท่านชม เอ่อ เพียงแค่นี้ท่านจะได้มาดูเองว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ผมแค่มาเกริ่น แล้วก็เชิญชวนท่านนะครับเพราะว่าผู้จัดการใจดีแล้วก็บอกว่าให้ ถ่ายได้เลยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ได้เลยก็เลยถือโอกาสนี้ บอกกับทุกๆท่านที่ชอบดื่มกาแฟ แบบชานเมืองแถวหนองจอกหรือว่าบริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะครับบรรยากาศสุดยอดมากๆอย่าลืมแวะมาที่ร้านวูดูมุมกาแฟที่สดชื่นบรรยากาศเป็นกันเอง ถ่ายรูปได้สุดยอดมากๆมาเลยนะครับ
คิดไปใจหายแอบมีกิ๊กไว้คอยนอกใจเมียถ้าโดนจับติดชีวิตเสียต้องตายกับตายไม่มี อุทธรณ์